วันนี้เรามาที่ ภูผาม่านจังหวัดขอนแก่นนะครับ เป็นช่วง โรคระบาดกำลังซาครับพี่น้องครับ พอดีมาธุระทางชุมแพก็เลยพากันแวะมา ช่วงนี้ครับก็เลย ป้องกันครับใส่แมสด้วยนะครับ เมื่อกี้ผ่านทางเขามาครับพี่น้อง ค่าผ่านด่านนะครับ ค่าขี่รถเขามานี่แหละ ก็คนละ20 บาทนะครับ ผู้ใหญ่ แต่ว่าเด็กหน่อยบ่รู้ครับ ผู้ใหญ่20นะครับสองท่านเป็น40แล้วก็ค่ารถ30 บาทครับพี่น้อง30 บาทนะครับแล้วก็วัดอุณหภูมินะครับ แล้วก็ลงทะเบียนตามมาตรการของศบคนะครับ หลังจากที่ จ่ายค่าผ่านด่านแล้วนะครับ เพิ่นก็แนะนำว่า ขี่เข้ามาอีกประมาณ5 กิโลเมตรนะครับ ก็จะถึงภูผาม่านนะครับภูผาม่านแล้วก็มีน้ำตกเอียงอีก เป็นภูผาที่คล้ายๆเป็นผาม่านป่ะ เขามาอีกประมาณ5 กิโลเมตรประสันเพิ่นว่า นี่ครับนี่โอ้ยสวยครับสวยสวยสวย อ๋อมันเป็นลักษณะภูนี่เป็นหิน เป็นหินแบบเอาเป็นหินละไป
อีก300 เมตรเลี้ยว
นี่ไง
อ๋อเลี้ยวขวาข้างหน้านี่ปาดโธ่นี่แห่งเขามาแห่ง สุดยอดพี่น้องสุดยอด
ทำไมไม่ใส่อันนี้
อ๋อถ่ายมาโอ้ย
โอ้ย เอา
มาทางนี้บ่ โอ้
เอา
น้ำกล
คือบอกให้เลี้ยวขวาลงกัน
เลี้ยวขวา
เอาเลี้ยวขวาไปใส่อีก
เลี้ยวขวาน้ำตก
นี่เหรอ
ผานทอง
เฮ้ยนี่เหรอ ตอนท้ายนี่เหรอ
ขึ้นที่อย่างนี้นี่คือจุดที่สองครับพี่น้องครับ
จุดตรวจด่าน นี่ไหนอ๋อเข้าไปข้างในคุณถามวางเด็ก
นี่ครับ สองครับผม เสียแล้วครับจ่ายแล้วครับ ใจไปทางได้เนี่ยครับ ครับนี่มองนั่งเรียนนั่งกินบ่ครับนี่มองนั่งเรียนนั่งบ่ อ๋ โอเคครับ
เดินรอบๆนี่ก็มีหม่องต้นม่วงนี่ก็มีหม่องนั่งอยู่
เอ้า ครับ วันที่นี่เพิ่นว่าน้ำตกอยู่ทางไหนครับ
น้ำตกมันมีพระลานทองในหมู่บ้านก็มีแต่น้ำตกทั้งโฮมสเตย์ก็มีแต่ว่ามันน้อย
ครับ
นั่นมันบ่คือใหญ่ทั้ง
อันนี้ไกลบ่ครับ
บ่ไกลขี่รถลงไปเขาก็ลงเลยแต่ว่ามันขี้ตมเมื่อวานนี่มันก็ฝนตก
ครับบ่ไปดอกคัน
ได้อยู่เดินได้อยู่
<laughs> ครับผมครับ ครับขอบคุณครับ
เวน้ำท่วมเหรอ
มันขี้ตม
อ๋อน้ำโอ้
ขี้ตมแล้วบัดที่นี่มันล้นไปมันลงไปแล้วมัน สิได้อยู่แล้วเอาง่ายๆโลด
ใครจะใครหนึ่ง
เออตรงมันคนละหม่องกับโฮมสเตย์อะ
อันไม่ใช่ตรงนี้อ่ะ
จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา
เออโอเคเข้าใจแล้วจ้า เอออ่ะ
นี่มาแล้วครับถึงแล้ว ภูผาม่าน ป๊าดโถ ป๊าดเอารถเข้ามาจอดพร้อม สุดลูกหูลูกตาอีหลี
อืม
นะ
เขาสิโผล่สวนดิ
ไป แล้ว บ่เห็น เอา
จับท้อง
อันนี้เป็นภูเวียง ภูเวียงครับ ภูผาม่าน ภูผาม่านครับ นี่ก็ง่ายติ ไอพี่พี่ อืม
อืม
ไปใส่บัดนี้
บ่รู้ไปถามเพิ่น
ถามเจ้าหน้าที่นั่นตั่วแต่หม้องนั้นมันไปบ่ได้ดอกรถมันไปบ่ได้
นั่นล่ะเจ้าของมีแต่ให้เขาย่างมาจักสิไปไส
เอาย่างมามันใกล้ๆอยู่เนาะ
ไปทางอันไปหม้องนี้เขา
เออไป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 นั่นตามแม่บ้าน
ไปเลย
อยู่งามอีหลี
โอ้ทางสิย่างมาหญ้าเขา
อืม เอาเดี๋ยวย่างหาน้ำตกก่อนครับพี่น้องครับ น้ำตกดอก <laughs> มาไกลกว่าเก่าเลยบาดนี้ เพิ่นว่ามาเบิ่งน้ำตกว่าซั้น
อ้าวก็มีจอดเลยมีคนให้จอดเลย
เพิ่นบอกเราแล้วแหละ นี่ ภูผาม่าน จังหวัดขอนแก่น
อ๋อ แต่ว่ามันเป็นหยังมามันเป็นหยังคะ
ผมว่ามันบ่แม่นน้ำตกแล้วพี่น้อง มันน้ำไหลคักนี่แหล้ว เออมันเป็นหินนี่เนาะ เป็นหินก้อนใหญ่เลยล่ะ
น้ำตกหัว
มันไว้เข้าไปแล้วปิดปรับปรุง เอา นี่แหละน้ำตก
น้ำคือใส
ใส่ละอยู่ใส่ละความใส หวังว่ารถเราจะไม่ไหลนะครับ
ใจแล้วสิไป
ไม่มีหรอกเบิดแล้วนี่แหละน้ำตกฮันเดนั่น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 
อ่ะเรียบร้อย
น้ำตกนะครับน้ำตก ปื๊ดมาไกลๆ อันแม่ครับเข้าเจ้าให้เขามาสุดได้ซ้ำนี่บ่ครับ
ค่ะปกติเขาให้บ่จะให้เอารถเข้ามาเดินมาเองค่ะ
อ๋อครับผม
แต่ห้องน้ำก็บ่ให้ใช้อยู่นี่ต้องเอาไปใช้อยู่ข้างบนเลยค่ะ
อ๋อครับผม
เพราะว่าอันนี้เอามาแล้วก็บ่เป็นหยังค่ะปกติก็เดินไปพุ่นก็ได้
ครับอันนี้
น้ำตก
บ่เคยมาครับ
โอ้อยู่ไสล่ะลูก
พูดครับอยู่กาฬสินธุ์พุ่นครับ
โอ้มาไกลเนาะ
ครับพอดีมาธุระแถวชุมแพครับ
มาไปเบิ่ง จ้า แต่ว่าเพิ่นบ่ทันได้เปิดเป็นทางการนะ
อ๋อครับผม
แบบว่าให้คนมาแล้วก็กลับจังซี้นะมาเที่ยว
ครับ ครับผมขอบคุณครับ นั่นน้ำตกไปเบิ่งไหม
ไม่ได้ทำอย่างนี้ ได้นะ
เฮ้ยเบิ่งใกล้ๆมันไปได้อยู่
เนี่ยให้ทุกคน
เอาไหน
อืม
นี่มุมนี้สิดีกว่า รถแดงเด้อ ฮะเออ โอ้ยังไม่เปิดให้นะครับแต่กับมา ย่างเหรียญย่างชมได้นะครับ เนื่องจากสถานการณ์ยังไม่ปกติ ระวังเด้อ เป็นดินลมเด้ น้ำ จื้น <laughs> น้ำตกน้อยๆอีหลี <laughs> เห็นปะ
เฮ้ย
จัก ไปอีกว่าได้ดอกเปียก น้ำตรงนี้ก็ ไหลมาจากเครื่องคู่นะครับ จากเครื่องคู่
แม่จะเหยียบหัวบ่ ไปทางไหน
อย่างนั้นล่ะ โอ้น้ำตกแม่ <laughs> มันหน่อยโพดมาม
มันด่าเรา
ไปละเอ้ยเอา
ตกหน่อยเนี่ย
ไปยังขึ้นไปทางนี้
ที่ไหน โอ้เขารับตาแม่
เอา
เขารับตาของผู้คนเขารับตาน่ะ เอาไหม
ไป70 บาทครับขอมาถ่ายรูป
อันที่เป็นแบบที่นี่ต้องว่า
ฝนตกได้ภูเวียง
อืม
เออ
นี่
เออ
อืม อืม อืม
เห็นไปบัดนี้น้ำตก
แล้วก็
อืม
น้ำตกแล้ว เนี่ยมันเป็นของพักเหรอ
สงสัย
อืม
อืม
แต่เจ้าคน พักกัน เห็นนะ
ฮะ
มันเห็น คนไหนแต่คนมาพัก
เพราะเขาเจ้าให้นี่ ให้ลิงให้ช้างให้เสือมาพัก
ผู้ใด ฮะ
เสือมันสิลงมาจากเทิงภูนี่ลงมาพักนี่
เสือ
เออ
เอาคือว่าเสือ
เสือมันลงมาพักนี่มันลงจากเทิงภูมันมีหม้องพัก
โอ้ยแม่น เสือยังสิมา มันก็ได้สิ
เดี๋ยวไปจอดหม้องต่อไปครับพี่น้อง มันจะไป ใหญ่อีหลีว่าผานั้น เป็นภูผา บ่ที่เป็นคล้ายๆม่านบ่ หาหม้องจอดรถเรา นั่งเซามีแรงจักคราว เอาเดี๋ยวหาหม้องเซามีแรงก่อนครับ หม้องนี้เพิ่นบ่ให้มาจอด มาครับเดี๋ยวฝนตกแล้ว ทางชุมแพตกดีขนาดครับเฉพาะน้ำมันท่วมทางมันจา โอ้ตกว่าแต่บ่ายโมงมา บ่ายสอง ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสองสามสิบสามนาทีนะครับ ก็เลยตัดสินใจว่าเอ้า
100 เมตร เลี้ยวซ้าย
ซั้นเราสิไปหม้องใหม่ดีกว่านะครับเป็นพระอยู่ภูเวียง เอาเดี๋ยวเดินทางก่อนนะครับ